อันนี้ก็คือจะเป็นหมวกวิบากนะคะ อันนี้จะเป็นหมวกวิบากนะคะ จะไม่มีชิวหน้าอยู่ข้างหน้าให้นะคะ ตัวนี้ อ่าฮะ นี่ก็จะลายประมาณนี้นะคะ เนาะอ่ะฮะ ตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่ตัวนี้ก็คือจะมีตัวแว่นแถมนะคะ แว่นที่เป็นหน้ากากแถมให้ด้วยนะคะ แว่นที่เป็นหน้ากากแถมให้นะคะ แล้วก็จะมีที่ปิด ปิดปากให้ด้วยนะคะ ที่จะเป็นเหมือนเหมือนที่ปิดปาก ประมาณนี้ ที่ปิดปากให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดปากให้นะคะ ปิดปากปิดจมูกให้อือฮึ อีกหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยถุงมืออีกคู่หนึ่งนะคะ ถุงมือนี้ถุงมือนะคะ ก็จะเป็น free size นะคะ ถุงมือก็จะเป็นแบบ free size นะคะ ตัวนี้ก็จะได้สินค้าทั้งหมดก็คือสี่ชิ้นนะคะ ทั้งหมดก็จะสี่สี่ชิ้นก็คือจะมีหมวกกันน็อกเนาะแล้วก็มีแว่นนะคะ แล้วก็มีถุงมือเนาะอ่ะฮะ ประมาณนี้นะคะ